แล้วก็คำว่า demystify นี่ก็สวยนะ demystify demystify ฮนะทำให้มันกระจ่างนะทำเรื่องราวที่มัน s i e รที่มันลึกลับให้มันไขความกระจ่างนั่นเองสวยเลยกันฮนะแล้วก็คำว่า elaborate นี่ก็สวยนะจดไว้หน่อยพวกนี้คืออธิบายเพิ่มเติมทั้งนั้นเลยนะครับเป็นภาษาที่สวยๆนั่นเลย can explain ในภาษาชาวบ้านเห็นไหม can elucidate can demystify ่วนภาษาบบนีเห็นแล้วล,ละลาย <laughs> นะพวกเราต้องชอบนะ แล้วพอเราอ่านภาษาแบบดีๆแบบนี้เราต้องรู้สึกเรียกอะไรอ่ะเคลิบเคลิ้มไปกับมันนะเคลิบเคลิ้มไปกับความงดงามของภาษาเนาะเออเนาะต้องรู้สึกเหมือนกันนะผ่านนะฮะไปทวนนะฮะเชื่อไปต่อนะไปต่อนะไปต่อนะอันนี้ได้แล้วตอบ้อนี้เนาะไม่ยากเลยวิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrase w o r b คู่กับพวก preposition ทั้งหลายแล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆเรื่องของ verb tense กับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์ทห่มันถใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำเราอัพคะแนนได้ง่ายอัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเ,เจอกันครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ